สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรามิดาตระกุลชนะนะคะ มาจากห้องป สามทับสี่ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าอยากมีการเจริญเติบโตที่ดีก็ต้องดื่มนมด้วยนะคะ จะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็จะตัวสูงและเจริญเติบโตได้นะคะ แล้วก็มีแคลเซียมด้วยค่ะ ข้อที่สอง ดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ เราจะเริ่มจากจิบๆเอาก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ผลไม้ค่ะ ทำให้ร่างกายระบบขับถ่ายดีนะคะ แล้วก็มีผลดีต่อร่างกายสุขภาพให้แข็งแรงด้วยค่ะ ข้อสี่นะคะ ให้กินผักผลไม้ค่ะ จะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ดื่มน้ำผลไม้ค่ะ จะทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สุขภาพแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ อันนี้เป็นขนมปังเพื่อที่จะทำเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะ แล้วก็มีไขมันนะคะ นี่ค่ะ เสริมให้ร่างกายเสริมให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ แค่ง่ายๆแค่เจ็ดข้อนี้ก็สามารถทำให้ทุกคนมีมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ